ลูกล่าสุดลูกเปิดตัวลูกลูกอ๋ออะไรนะรูปล่าสุดอ๋อใช่ก็ก็ลงรูปคุณเขาครับผมเป็นการเปิดตัวอย่างรก็ไม่เชิงเปิดตัวนะแต่ว่าก็ลงลงเป็นเป็นเป็นปกติของคนคบหากันครับผมใช่ครับตอนนี้ไม่โสดแล้วครับเออเป็นครังแรกไหมเอ่อเอาแบบว่า ไม่คลั่งแต่เสมอต้นเสมอปลายแล้ว hmm. กันก so, ็เหมือนทุกครั้งแหละเวลาสัมภาษณ์ก็อยากให้มันดีนะเพราะว่าครั้งนี้ดูจะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราเราพร้อมหมดสภาพแล้วหมดสภาพคือถ้าถ้าหลุดคนดีๆไปอีกแล้วเนี่ยคงจะไม่มีแล้วนะปั้นก็ต้องแบบว่าตอนนี้มันชีวิตมันอย่างที่บอกที่ทิงสัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นรูทีแล้วเราซ้อมกีฬาถ่ายละครกลับบ้าน อยู่กับครอบครัวมันมันมันเป็นอย่างนี้ฮะมันไม่ได้หวู่หวาอะไรละกับเพื่อนไปเจอบ้างนิดหน่อยเรียกว่าคันนี้ล้างมือในอ่างทองคำและล้างมือในอ่างทองคำแล้วแต่ถ้าใครไปเจอก็อันนั้นไม่ใช่ตัวจริงเออบางครังมือจะขัดกรอจะถอดเกียวเล็บอะไรมันถอดแล้วแหละแต่ว่าแบบแหมนะมันมีบ้ามันมันก็มนุษย์อ่ะเออมันอาจจะมีพลาดบ้างก็ได้แต่ว่าไม่พลาดอ่ะดีที่สุดใช่กับความน่าครั้งนี้มันเริ่มต้นยังไงบ้าง ก็ผมก็อยู่สนามกอล์ฟเราก็เจอกันที่สนามกอล์ฟเราก็เดินผ่านไปผ่านมาแหละเราก็เจอเจอเจอคุณโจมีคาวเขาว่าตอนแรกเราก็เห็นผ่านๆกันแหละแล้วก็ก็รู้จักกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้พุยปกติอ่ะมันจะเริ่มจากจากเราชอบมากๆกันเนาะจากร้อยจากร้อยแล้วมันก็ <c oughs> ค่อยๆลดลนะเนาะมันด้วยด้วยความไม่เข้ากันด้วยองค์ประกรอบหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่ารอบนี้มันเหมือนมันดําเนินจากคนที่เคยเห็นกันมาก่อนแล้วก็รู้จักการจากคนรอบๆแล้วมันก็ได้ได้พอได้รู้จักกันมันก็ค่อยเพิ่มอีกแต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วด้วยด้วยด้วยเฟิร์สอิมเปรสชันเขาเป็นคนน่ารักดูดีสวยอะไรเงี้ยเราก็พอเรารู้จักไปเรื่องมันค่อยๆเติมค่อยๆเติมแล้วเขาเขาเขามีน้ําใจกับผมมากอะแบบคอยดูแล แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกมากๆากน,นะครับเราก็พยายามปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าสวัสดีครับเราก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันแล้วเนาะเพราะว่า <c oughs> เราก็มาจากความไม่เพอร์เฟกทันงคู่ในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีเรื่องราวที่มันผ่านมา <c oughs> แล้วผมเองผมก็พยายามจะแบบอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่แล้วแล้วทุกคนเราเราก็มามาคุยกันเรามาคุยกันแบบเปิดอกก่อนแบบผู้ใหญ่ก่อนว่าเราจะ เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะมีข้อเสียแบบนี้นะถ้าถ้าอะไรผิดพลาดไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ปล่อยมือกันนะอะไรเงี้ยไม่เชิงที่จริงผมอยู่ผมตั้งโจทย์ไว้แลวผมไม่ได้ตั้งโจทย์เลยผมคิดว่าผมอยู่ด้วยตัวเองได้แต่เรื่องแบบนี้เวลามัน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 มีเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเราก็ให้โอกาสตัวเองแล้วพอมันเดินเข้ามาแล้วมันมันตรงล็อตติกซอมันต่อครบมันก็โอเค แต่ว่าเดินด้วยกันมันดีกว่าเดี่ยวคนเดียวใช่ไหมที่จริงผมว่าแน่นอนนะเพราะมันก็มีคนที่คอยคอยเทคแคร์ดูแลความรู้สึกเราทั้งคู่้คูาจรดูทั้นี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างที่ว่าแบบรั้งนี้มันอาจจะเริ่มจากูงค่อยๆไปไปมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยแต่ว่าผมว่าทุกอย่างมันเราเราถามหาความเพอร์เฟกต์กับความรักไม่ได้หรอกนะแต่ว่ามันก็คือการเรียนรู้กันไปทุกๆวันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าถ้าวันนึง ความรักมันลดลงมันก็ต้องพอมันไม่เท่ากันมันมันปล่อยมือกันมันก็ตตามนั้นเราไม่ให้สัญญาอะไรเพราะด้วยความที่เราก็กดดับเกลียดเกลียดที่จริงที่จริงคือความความความน่ารักของของเขาเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ตัดสินผมจากเรื่องราวที่มันผ่านแล้วผมผมก็รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นมันมันค่อนข้างแฝงนะแล้วก็ เป็นการให้ให้ผมพิสูจน์ตัวเองที่จริงเราเราไม่ใช่พิสูจน์ฝ่ายเดียวมันต้องพิสูจน์กันและกันใช่ครับนานครับที่จริงเกือบจะปีแล้วนะแต่ว่าเราเราเรารู้จักกันมานานกว่านั้นใช่ครับรู้จักกันมาก่อนไม่นานนานแต่ว่าไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้สนิทเราเหมือนเราเห็นหน้าค้าตากันอ่าแล้วเราก็แบบไม่ได้มีใครเราก็ไปยืนตีกอ๊อฟซ้อมก๊อฟคนเดียวครับผม้ว็นคน,นี้เพื่อนเชีย ไม่มีเลยนะไม่มีมไม่ไม่ได้มีใครเชียร์คือเราไม่ได้รู้จักเรารู้จักเพื่อนเขาบ้างแต่ว่ามันที่จริงกลุ่มเพื่อนอะใกล้ๆกันแต่ว่าปั้นไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็มันไม่รู้สิแบบรู้สึกว่าพอโตแล้วอะไอ้คำเชียร์มันไม่ได้มีไม่ได้มีผลกับเรามันเป็นเรื่องของตัวเราละว,ว่าเราจะตัดสินใจยังไงเราจะเลือกเขาจาก พิจารณาจากอะไรเขาจะพิจารณาเราจากอะไรมันก็ต้องดูกันเพราะเราโตกันทั้งคู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แบบเด็กๆหรือวัยรุ่นอะไรย่างเงี้ยดูความระคที่บ้านจริงจังแบบจะแต่งไปเนอะที่จริงมันที่จริงมันจริงจังทุกครั้งเดี๋ยวจะบอกมาที่ผ่านมาไม่จริงจังไม่ได้แต่มันมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้มันก็ต้องแยกย้ายออกจากกันไปแต่ว่าอย่างที่บอกอะไม่มีหรอกเพอร์เฟกไอ้เรื่องราวทะเลาะอะไรกันมันก็มีแต่ว่าตอนนี้มันยังจับมือไปด้วยกัน แล้วมันก็แบบฉันอยากแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นสําหรับเธอนะเธออยากแก้ไขเป็นคนที่ดีขึ้นสําหรับฉันอ่ะมันก็ไปต่อแค่นั้นเลยครับง่ายๆอนาคตเนีเพราะว่าในความที่มันช่วยกันแก้ไขอยากไปต่ออนาคตมันมีแล้วเพราะมันมีอยู่แล้วเพราะว่าปั้นปั้นก็อายุเข้าเลขสามสามกว่าแล้วนะเขาก็เขาก็โตแล้วแหละเราก็มองเราก็ต้องมันก็ต้องต้องมีแบบแผนวางแผนชีวิตไว้แต่ถามว่ามันมันก้าวกระโดดไปถึงแบบมีลูกมีลูก มันก็มันพูดยังพูดไม่ได้เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังมีสิ่งที่ต้องทามีความฝันเพราะถ้ามีลูกปั๊บก็จบแม่จ้าลูกอย่างเดียวเลยจ้าใช่ไหมเพราะทุกคนก็เป็นแบบนั้นไม่ท่าแฟนครับผมน่าจะโตกว่าประมาณหกปีห้าหกปีอันนี้ครถามปั้นบอกว่าหวยๆปั้นไหนคะหรืแบบงมใจแตกเขาก็เป็นลูกคือสุดท้ายนะผมผมก็พยายามหลังๆไม่มีแนวนะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็มาตายสาวหุ๋ยเนาะเออสาวหุ๋ยเนาะแล้วก็เออก็นั่นแหละตามตามก็น่ารักอ่ะน่ารักในในกับคนอื่นเราไม่รู้อ่ะแต่ว่าของผมมันสวยอ่าไอ้ที่ปั้นเขาถามผมไหมเราะว่าเขาชอบปั้นตรงไหนประทับใจในอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่จริงหลายคนที่เราคุยเราก็จะบอกว่าเขาคบคนในวงการมันยากแล้วเขาก็ไม่ได้อยากคบกับคนในวงการหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกของแบบนี้พอมันเดินเข้ามามันมัน มันห้ามไม่ได้พอมันพอมันเจอแล้วมันมัน,ม,นมันถูกใจมันคุยกันรู้เรื่องมันก็ห้ามไม่ได้ใช่แต่ว่าผมว่าผมก็พยายามเป็นพี่ที่ที่จะดีขึ้นนนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอายุเยอะกว่าเขาไงใช่ไหมครับอันนี้ดีใจชื่ออะไร ่ชื่อชื่อโจมีครับโจมเป็นนเป็คนเป็นคนไทยนี่แหละครับคนไทยไทยเออ่คนจีนอะไรเงี้ยคนไทยจีนไทยจีนครับเป็นไทยนี่แหละครับโจมีครับเขียนอินเห็นอินฟราแกรมเลยนะเอ๊ะเข้าไปส่องได้ครับส่องแง่หลายคนก็แซวกับภาพนั้นว่าเหมือนแบบพี่เป็นดีเป็นดีขออนุญาตไปงานแต่งไปงานแต่งเพื่อนขาวใช่เขาก็แบบว่าแซวไงเพราะว่าเรา เวลาเราเจอเขาอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่งดีๆเลยเราก็ใส่หมวกกางเกงก๊อปตัวอะไรเงี้ยเสื้อยืดอ,อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแต่งตัวเดี๋ยวนี้ถ้า<ม> <laughs> ไม่ออกงานถ้าแต่งงานแต่งของตักที่สนาทําไงเอาไม่ล่ะครับ <laughs> ไม่ไ <laughs> ด้แล้วเ <laughs> พราะเราเจอ <laughs> อยู่กับก๊อปมาท <laughs> ั้ <laughs> ทง,งวีทั้งวันแล้วหนีก๊อปบ้างก็ได้บอกว่าคอนคอราสต์นี้มันเป็นอะไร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 นะให้บอก ผมว่าเป็นเรื่องเราดีๆนะที่มันทําให้ผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะที่จริงมันดีมันต้องควรจะดีจากตัวเองอะแต่ว่าการมีคนข้างๆแล้วมีคนที่คอยปรึกษาเทคแคร์ดูแลกันคอยไว้ให้ระบายบบทเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องรถติดเรื่อง <c oughs> เรื่องรถติดฝนตกอากาศร้อนเมาส์กันอะไรเงี้ยเมาส์คนรู้นคนคน,นี้ <c oughs> ชีวิตประจำวันแค่นี้สนุกละใช่ครับ ขอบคุณครับ